ทนายแก๊ป ผมมีเรื่องจะให้ไขข้อสงสัยอีกแล้ว
ครับ
กรณีที่ศาลพิพากษาให้ผมชนะคดี แล้วผมต้องทำอย่างไรต่อครับ
ก็เราก็ส่งคำบังคับนะครับ ไปให้ลูกหนี้คำบังคับก็จะบอกว่าให้ลูกหนี้ชำระหนี้นะครับจำนวนเท่าไหร่ภายในระยะเวลากี่วันนะครับ แล้วถ้าลูกหนี้รับคำบังคับแล้วไม่ชำระหนี้ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในคำบังคับนะครับ เราก็สามารถนะครับตั้งเรื่องนะครับ บังคับคดีนะครับ โดยขอออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ เพื่อยึดทรัพย์บังคับคดีกับลูกหนี้ต่อได้ครับ
และถ้าในกรณีที่ว่าลูกหนี้อะครับเขาไม่มีทรัพย์สินใดๆเลย แต่เขามีเงินเดือนมีหลักเกณฑ์อย่างไรอะครับ
ครับ ก็ถ้าไม่มีทรัพย์สินไม่มีรถบ้านที่ดินนะครับ เราก็สามารถอายัดเงินเดือนได้นะครับ แต่ว่าเงินเดือนที่จะอายัดได้เนี่ยต้องเกิน 20,000 บาทนะครับ ส่วนที่เกิน 20,000 บาทไปเนี่ยเราสามารถอายัดเพื่อมาชำระหนี้เราได้ครับ
ไอ้ขั้นตอนพวกนี้ครับเราไปติดต่อที่ไหนอะครับ
ก็ไปติดต่อที่สำนักงานบังคับคดีครับผม
อ๋อในเขตยังไงอะครับหรือว่ามีทุกที่หรือว่าแล้วแต่
ครับก็ไปติดต่อสำนักงานบังคับคดีนะครับ ที่ศาลมีคำพิพากษาถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามเพิ่มเติมได้นะครับ